สวัสดีค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับกระเป๋าตังของเอ่อ goyard หรือว่า goyard นะคะเราเราแล้วแต่ความถนัดนะคะว่าเราจะเรียกแบบไหนนะคะ แล้วก็เอ่อวันนี้ที่นำมาฝากนะคะ ก็จะเป็นแบบรุ่น bifold นะคะ ซึ่งเป็นแบบว่ากระเป๋าตังสั้นแบบพับนะคะสำหรับใส่การ์ดแปดใบนะคะ ก็เรามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะเอ่อตัวใบนี้นะคะกิฟไปได้มาจากช็อปที่ซานฟรานนะคะสำหรับเอ่อบรรยากาศช็อปแล้วก็จะมีใบใหญ่อีกใบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงรีวิวหน้านะคะจะนำมาฝากอีกทีนึงนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเรามาดูเจ้ากระเป๋าตังค์ใบเล็กกันก่อนดีกว่านะคะ เอ่อพอแกะตัวกล่องมาเรียบร้อยนะคะเขาก็จะมีตัว การ์ดที่เป็นประวัติโดยย่อของทาง goyard เขานะคะ เป็นกระดาษทั่วไปเลย จะไม่ได้มีการ์ดแข็งอะไรทั้งสิ้นนะคะเปิดมานะคะก็จะเป็นตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็จะมีตัว tag ป้ายอันนี้เท่านั้นที่ว่าแจ้งว่าเป็น Made in France นะคะ แล้วก็เป็นวัสดุแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาดูด้านในกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ ก็คือ เป็นรุ่นแบบแปด บัตรเครดิตสำหรับบัตรเครดิตแปดใบนะคะ ตรงด้านข้างที่เสียบบัตรนะคะ ก็ตรงนี้กิ๊บชอบตรงนี้เขามากๆนะคะ ตั้งแต่ใบที่แล้วแล้วก็คือว่าเขาจะมีการเอ่อเว้า เว้าไว้ให้เพื่อเวลาเราเสียบบัตรได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านในของตัวกระเป๋าก็จะเป็นสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของทาง goyard เขานะคะ แล้วก็ตรงช่องนี้ค่ะมันจะเป็นหนังนะคะ ตรงช่องนี้เป็นหนัง ตรงนี้ก็เป็นหนังค่ะ เป็นหนังเนื้อเอ่อจะเป็นสักๆนิดนึงนะคะ แต่ตรงช่องที่เสียบบัตรนะคะ ตรงด้านในตรงนี้เนี่ยจะเป็นผ้านะคะ ตรงนี้เป็นผ้าก็ทำให้ การ ยังไงดีคะเวลาเราเสียบบัตรอะไรต่างๆ ก็ไม่เกิดการเสียดสีกับหนังก็ก็ดีไปอย่างด้านข้างสองฝั่งนะคะ
ช่องหนึ่งนะ
แต่จะก็จะกิฟเลือกมาเป็นรุ่นที่ไม่มีใส่เหรียญนะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยเจตนากิฟเพื่อที่จะแบบว่าเป็นบางๆ เวลาที่เราต้องการแบบ ไม่ต้องการพกกระเป๋าตังค์ใหญ่นะคะ ส่วนช่องใส่ธนบัตรก็จะเป็นสองช่องนะคะ เป็นเป็นสองช่องมีหนังคั่นนะคะ เป็นหนัง สีดำเหลืองนะคะ รุ่นนี้ที่กิฟเลือกมาจะเป็นรุ่นสีดำล้วนนะคะ ซึ่งกระเป๋าตังค์รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีครบทุกสีเลยค่ะ มีสีดำ มีสีเนวี่นะคะ ซึ่งเป็นราคาเริ่มต้น แล้วก็ในกลุ่มของสีก็จะเป็นพวกสีเทา สีส้ม สีเขียวนะคะ ในเรื่องของงานเย็บนะคะ เราก็จะเห็นความเรียบเนียนนะคะของตัวกระเป๋าอย่างชัดเจนนะคะ ก็ค่อนข้างชอบฝีจับของเอ่อเขามากๆนะคะ ซึ่งมีความเรียบเนียนมันจะไม่แบบว่า มีความย่นอะไรเลยนะคะ ส่วนตัวยาแนวก็จะเนี่ยค่ะ มีความไม่เป็นแบบหนาๆนะคะ ก็จะค่อนข้าง บางแล้วก็เบานะคะ ชอบในเรื่องของน้ำหนักความเบาเขามากๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับใบที่แล้วของกิฟนะคะ เป็นรุ่นกระเป๋าตังค์ที่เป็นเอ่อใบใหญ่นะคะ คือคือรุ่นนี้เป็นใบใหญ่พิเศษนะคะ ซึ่งเป็นซิปเนี่ยก็จะอยู่เล็กกว่า เล็กกว่าไม่ถึงครึ่งดีนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าเอ่อเกือบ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 ครึ่งนะคะ แล้วก็แต่ว่าเรื่องของตัวสีและหนังอะไรต่างๆก็คือเป็นเป็นสีเดียวกันนะคะ ความหนา ซึ่งใบนี้นะคะขนาดของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ ตีว่า สิบเอ็ด เซนครึ่งนะคะ แล้วก็คูณอยู่ความสูงอยู่ที่ เก้าเซนผ้าใบนะคะก็มีความ
ตัวผ้าใบนะ
texture นะคะ จะไม่ใช่เป็นแบบเรียบเนียนซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นการสกรีนลายลงไปนะคะ เพราะว่า Goyard ในรุ่นหลังๆเนี้ยจะไม่ใช่เป็นลักษณะของในอดีตนะคะก็จะเป็นลักษณะของการแต้มจุดสีใช่ไหมคะ แต่ณปัจจุบันโอ้โหแต้มไม่ไหวแล้วนะคะ ก็จะเป็นการสกรีนสีลงไปนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความ texture ที่แบบว่ามีพื้นผิวสัมผัสที่ที่เรารู้สึกจับแล้วแบบมันมันจับแล้วมีความสุขค่ะบอกไม่ถูกนะคะ ส่วนวิวหน้านะคะ กิฟจะนำน้อง Goyard รุ่น Limited Shop ไม่มีนะคะ ซึ่งเป็นของปลอมนะคะ อันนี้พอดีกิฟไปได้มาแล้วก็อยากจะมารีวิวให้ฟังว่าเนื้อของเขาการสังเกตว่าออของปลอมลักษณะเป็นแบบไหนความแตกต่างเป็นยังไงนะคะ แม้แต่ขนาดกล่องอะค่ะ เนื้อกระดาษก็แตกต่างกันแล้วแล้วกิฟแอบเปิดให้ดูชมชมเป็นตัวอย่างนิดนึงนี่นะคะ ก็ติดตามกันรีวิวหน้านะคะ กิฟจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ชัดๆเลยว่าลักษณะของเนื้ออของตัวหนังอะไรก็ตามนะคะ ที่พอจะแชร์เป็นข้อมูลเป็นประโยชน์กันได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม nanni มีอะไรนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ยังโควิดระบาดอยู่ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย